สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาอยู่กับน้องน้ำคือเก่า มื้อนี้น้องน้ำกะนั่งอยู่กองข้าวสาวเซอพี่น้อง น้องน้ำกำลังขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ตอนนี้กะ 6 โมง 5 โมงกว่าๆ เกือบ 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ปู่ย่าเพิ่นกะได้กลับเมือก่อนแล้ว เพราะว่าสิเมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นนะ น้องน้ำกะคิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ เพราะว่าน้องน้ำกะบ่ค่อยได้ลงคลิปหั้นนะ ปกติแล้วน้องน้ำกะสิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ให้เบิ่งทุกๆวันเนาะ ได้ยิ้มได้หัวนำรอยยิ้ม น้องน้ำสิมักยิ้มมักหัวหั้นนะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปน้องน้ำคือสิหัวนำหั้นนะ น้องน้ำกะบ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าน้องน้ำบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย น้องน้ำหั้นเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกะเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวกะมาเกี่ยวกะตั้งแต่ตี 4 พี่น้อง บ่าวโอลีกะตื่นมากะตี 4 ซ้ำเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ซ้ำส่วยหน้าส่วยตา แล้วกะพอดีตี 5 กว่าๆพี่น้อง มากับบ่าวโอลีสองคน ขี่รถมายามเช้ากะหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวเพราะว่าคุมอยากให้ข้าวมันแล้วพี่น้อง คันแล้วแล้วมันจั่งสิมีเวลาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหั้นนะ เพราะว่าช่วงนี้น้องน้ำกะบ่ค่อยได้ลงคลิป บางทีกะบ่ามื้อหนึ่งสองมื้อจั่งซี้หั้น กะจั่งได้ลง เพราะว่าเวลาขึ้นจากเกี่ยวข้าวหั้นนะพี่น้อง มันเมื่อย เมื่อย เมื่อยหลาย บัดเมือกะมาแต่ 5 โมงเช้า เมือกะ 6 โมงกว่าๆ เกือบทุ่มหนึ่งจั่งได้เมือหั้นนะ ว่าคุมอยากฟ้าวอยากให้ข้าวมันแล้ว หมู่เพิ่นกะเกี่ยวในท่งนี่เพิ่นกะแล้วเบิดคู่คนแล้ว กะแล้วหลายแล้วนะพี่น้อง ผู้เพิ่นปั่นแล้วกะมี เฮาก็เลยฟ้าวคุมอยากแล้ว เพราะว่าฟ้าฝนกะ วานนี้นี่กะฝนตกฮำข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวกับบ่าวโอลีกับคุณหมูหั้นแหละ กะฝนตกฮำ กะย้านฝนมันตกฮำ กะฟ้าวคุมเกี่ยวหั้นนะ น้องน้ำกะคือพี่น้องหั้นแหละ กะเลยสิมาเว้าหั้นนะ ว่าสาเหตุหยังที่น้องน้ำบ่ค่อยได้ลงคลิปทุกวันเนาะ น้องน้ำกลับเมือกะเมื่อยพี่น้อง ของกินของอยากกะ ข้าวน้ำช่วงนี้ก็ยังบ่ได้นึ่งซั้นดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่าเพิ่นกะสิฮู้ว่าน้องน้ำเมื่อย เพิ่นกะสินึ่งเองหั้นนะ ยามเช้าน้องน้ำ ย่าเพิ่นก็ลุกนึ่ง ยามแลงก็นึ่งเมือแต่นาจั่งซี้พี่น้อง มาข้าวอยู่นาแล้วก็นึ่งเมือแต่นา ยามเช้าหั้นย่าเพิ่นก็สิลุกนึ่ง ปกติแล้วน้องน้ำกะสิลุกนึ่งข้าวหั้นคู่มื้อหั้นแหละ คู่เช้าลุกนึ่งข้าวแต่ตี 5 หรือว่าตี 4 แต่ว่าในช่วงเกี่ยวข้าวนี่น้องน้ำกะบ่ค่อยได้เฮ็ด เฮ็ดเกี่ยวกับนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เพราะว่าน้องน้ำเมื่อยหลายพี่น้อง คุมแฮงแบบมาก็เลิกๆ เมือก็เลิกจั่งซี้นะ เมือแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอน ขนาดคอมเมนต์ก็ยังบ่ค่อยได้ตอบปานใด เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลาค่ะพี่น้อง น้องน้ำก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ ที่บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์พี่น้อง บางทีเพิ่นก็คอมเมนต์น้องน้ำมาก็หลายมื้อ หรือว่าบางทีก็มื้อหนึ่งสองมื้อจั่งได้ตอบเพิ่นหั้นนะ ตอบบ่ทมบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ น้องน้ำก็สิคุมเกี่ยวข้าวฟ้าวให้มันแล้วหั้นแหละ จั่งสิได้มีเวลามาอัดคลิปพี่น้อง มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทุกๆ วันหั้นแหละ น้องน้ำก็สิลงคลิปคู่มื้อ แต่ช่วงนี้น้องน้ำยังบ่ค่อยได้ลงคลิปคู่มื้อ ก็คือสาเหตุที่บ่ได้ลงคลิปก็คือเกี่ยวข้าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ข้าวก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวท่งนี้หั้นกะ นาท่งนี่กะยัง 9 ไฮ่พี่น้อง มื้อนี้กะเกี่ยวได้ 3-4 ไฮ่หั้นแหละ กะยัง 9 ไฮ่ แล้วกะนาโคกหั้นกะยัง 11 ไฮ่พี่น้อง ก็ถือว่ายังนาหั้น 20 กว่าไฮ่พี่น้อง ก็อีกประมาณจักทิตย์หนึ่งหรือว่าทิตย์กว่าๆ นี่ก็น่าสิแล้ว เพราะว่าแล้วเกี่ยวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังสิมัดแหน่ ขนมาปั่น แต่ว่านาท่งนั้นหั้นกะไปเกี่ยวแล้วได้ประมาณ ได้อยู่บ่อง 20 กว่าไฮ่พี่น้อง แต่ว่าปั่นขึ้นเล้าแล้วได้ 60 กว่าสอบ 60 เป๋าพี่น้อง ได้ข้าวขึ้นเล้าแล้ว 60 กว่าเป๋า แต่ว่านามันกะบ่ทันสุกพร้อมกันแหละ มันสิมีข้าวแล้งแล้วกะข้าวขาวหั้นนะ มันก็เลยสุกบ่พร้อมกัน ก็เลยมาเกี่ยวนาท่งนี้ก่อน บัดนาท่งนี้แล้ว น้องน้ำกับบ่าวโอดีกะสิได้กลับไปเกี่ยวนาโคกอีกหั้นแหละ เพราะว่าให้ลุงกับคุณหมูแล้วกะกับป้าเพิ่นมัดขนปั่นท่งนี้พี่น้องเอ้ย กะใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย กะหั้นแหละ กะมี FC เนาะ เพิ่นกะได้คอมเมนต์น้องน้ำเข้ามาว่า น้องน้ำแบบว่ากินข้าว เวลานั่งกินข้าวจั่งซี้นะ บ่ค่อยมีมารยาทปานใด แบบว่านั่งขาตะหมาดแบบนี้แหละ นั่งขาตะหมาดหั้นนะ แต่ว่าน้องน้ำกะสิมาเว้าเนาะ เพราะว่าน้องน้ำนั่งกินข้าวหั้น สิมักนั่งขาตะหมาดหั้นนะ บ่ค่อยนั่งตะหมอบตอบขา คือเข้าวัดเข้าวา เพราะว่าเวลาน้องน้ำกินข้าว ถ้าสิให้น้องน้ำแบบนั่งจั่งซี้นะ นั่งตะหมอตะแมแบบนี้นะ นั่งตะหมอบตอบขา น้องน้ำกะบ่ถนัดหั้นแหละ น้องน้ำกะบ่ค่อยถนัด เพราะว่าเคยนั่งแต่แบบนี้ บ่ว่าสิอยู่เฮือนน้องน้ำหรือสิอยู่ไสคือกัน เพราะว่ามาอยู่เฮือนปู่เฮือนย่ากะ น้องน้ำกะได้ถามปู่ถาม กะแล้วกะถามย่าแล้วว่า น้องน้ำเวลากินข้าวหั้น น้องน้ำสินั่งแบบตะหมอบตอบขามันยากหั้นนะ น้องน้ำก็สินั่งเป็นแบบนี้ น้องน้ำก็สินั่งแบบนี้หั้นนะ ຫັ້นแหละ น้องน้ำก็สินั่งเป็นตีขาตะหมาดเลยเนาะพี่น้อง น้องน้ำก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าน้องน้ำก็นั่งบ่ค่อยงามปานใดหั้นนะ เพราะว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่า น้องน้ำก็ได้ถามปู่ถามย่าแหละว่าน้องน้ำหั้นนั่งตะหมอบตะขามันยาก แบบตีขาตะหมาดนั่ง เพิ่นก็ว่า เอาที่เฮาถนัดเนาะ เอาที่น้องน้ำถนัดหั้นนะ น้องน้ำอยากนั่งแบบใดก็ได้ แล้วที่ถนัด กินข้าวให้มันอิ่มหั้นนะ ถ้านั่งตะหมอบตะขาน้องน้ำกินข้าวบ่อิ่มหั้นแหละ แต่ว่า FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่ามันบ่จบ กะแม่นความเพิ่นอยู่ดอก แต่น้องน้ำก็สิพยายามปรับปรุงหั้นแหละ ก็สิพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นหั้นนะ เพราะว่าปู่ย่าเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก ก็แล้วแต่ที่น้องน้ำถนัดเนาะ ถนัดนั่งแบบใดก็นั่งแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ค่ำแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศทางบ้านบ่าวโอลีนี่ก็หนาวๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือน 12 นี่ เวลากลับเมือแต่เกี่ยวข้าวนี่พี่น้องเอ้ย อาบน้ำก็ยากยาก น้องน้ำคิดว่าทางประเทศไทยหรือว่าทางใดก็คือสิหนาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ อากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพี่น้อง บ่ได้เบิ่งว่าจักองศา แต่ว่ามันหนาวนี่ ช่วงนี้น้องน้ำก็นั่งอัดคลิปอยู่นี่ก็ยังหนาวแหละพี่น้อง มื้อแลงจักสิอาบน้ำได้หรือบ่แหละ แต่ว่าก็ต้องอาบหั้นแหละ มันเฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้อง เหื่อไคเฮาน่ะมันเหม็น ถ้าเฮาบ่อาบมันเหม็น เหม็นตนเหม็นโต เหม็นเหื่อเหม็นไคหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็อากาศช่วงนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางใดหั้นแหละ ดูแลสุขภาพกันแหน่ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว มันสิเป็นหวัดเป็นไอหั้นนะ น้องน้ำก็ดูแลตัวเองคือกันแหละน้อยหนึ่ง แต่ว่าก็หั้นแหละพี่น้องเอ้ย น้องน้ำก็มาเว้า มาอัดคลิปเว้าว่าน้องน้ำบ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ น้องน้ำก็สิฟ้าวเกี่ยวข้าวให้มันแล้ว เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วอิหยังแล้ว น้องน้ำก็จั่งสิได้กลับเมือพุ้นแหละ เมือยามพ่อยามแม่อยู่ทางเมืองโขง ทางห้วยไผ่พุ้นแหละ เพิ่นก็มานี่ก็หลายเดือนนะพี่น้อง หม่อง 2 เดือนได้พี่น้อง มาตั้งแต่ข้าวยังบ่ทัน กำลังมานพี่น้อง มาหั้นก็หลายๆ เดือนแหละ ก็โทรเมือจอบเพิ่นเอาพี่น้อง พ่อแม่ทางนั้นกะ น้องน้ำกะโทรเมือจอบเอาหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นกะอยู่กันสามเฒ่าเพิ่นหั้นนะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ก็โทรเมือหาเพิ่นอยู่ เวลาคิดฮอดน้องน้ำก็โทรไปหา โทรไปถามไถ่เบิ่งเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็คิดฮอดเพิ่นคือกันหั้นแหละ แต่ว่าน้องน้ำก็สิพยายามเกี่ยวข้าวให้มันแล้ว เฮ็ดทางนี้ให้มันแล้ว จั่งสิได้กลับไปหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากลับไปน้องน้ำก็สิ ไปเก็บกาแฟพี่น้อง สิขึ้นไปหาอ้ายเทิงภูเทิงดอย เดี๋ยวน้องน้ำก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ถ้าข้าวน้ำแล้วน้องน้ำก็สิถ่ายคลิปลงเรื่อยๆ บัดนี้สิมีเวลาอัดคลิปหั้นแหละ ถ้าว่ามันแล้วข้าวแล้วน้ำ เฮากะยามแล้ว มันแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว น้องน้ำก็สิมีเวลาหลายขึ้นกว่านี้หั้นนะ ก็สิมีเวลาอัดคลิปหั้นแหละ ลงดู๋ๆ จั่งใดน้องน้ำก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนหั้นแหละ เพราะว่าน้องน้ำก็คือน้องน้ำเว้าหั้นแหละ มันบ่ค่อยมีเวลาหั้นนะ ตอนนี้น้องน้ำก็มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง นี่ก็นั่งอยู่กองเฟือง หั้นก็สิเป็นคอกงัวพี่น้อง น้องน้ำก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดน้องน้ำก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> น้องน้ำเว้าก็คือกะก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย เว้าแบบเออๆ อาๆ เว้าแบบบ่ค่อยชัดหั้นนะ ก็หั้นแหละ คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็น้องน้ำก็ยังคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ถึงน้องน้ำสิบ่ได้ลงคลิปก็ยังคิดฮอดคือเก่า น้องน้ำก็สิพยายามตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ก็โอเคเลยเนาะพี่น้อง ก็น้องน้ำก็สิได้เมือแล้ว หั้นก็มันค่ำแล้ว ก็คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละ ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย